มากินข้าวกับผัดตับกับแม่น้อยนะคะ วันนี้ผัดตับไก่ไส่พริกหยวกหน้าตาน่ากินบ่คะ มาดูความน่ากินของผัดตับของแม่น้อยเนาะค่ะ เดี๋ยวก็จะกินข้าวแล้วก็จะไปโรงเรียนนะคะมื้อนี้ สีสัน ง่ายๆบ้านๆดูเต็มจานประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้กินกันแล้วค่ะสำหรับผัดตับเรานะคะ เดี๋ยวลงไม้ลงมือกันเลยนะจ๊ะเนาะ กินค่ะ เดี๋ยวจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ แม่น้อยยังใส่ดำอยู่นะคะช่วงนี้ แซ่บ รสชาติพอดีพอดี กินแบบนี้แล้วคือพอ ไปโรงเรียน กินข้าวหลุมเนาะ ถาดหลุม สมัยตะกี้ผัดอิหยังล่ะ ผัดกะหล่ำ ใส่หมูสับ ไข่พะโล้ ต้มจืด ใส่กระดูกหมู ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งก็ตำใส่ถาด ใส่กะละมัง เคลือบ ยามเราไปซื้อจั่งซี้ก็ ตักให้ เรียนอยู่ประถม แต่ก่อนเนี่ยกลับมากินข้าวบ้านได้ หลังๆ เขาบ่ให้ออกจากโรงเรียนบัด ต้องกินข้าวโรงเรียน จ่ายเงินค่าอาหารกลางวัน ต่อมาก็บ่บังคับ ให้ซื้อกินเองได้ แต่ว่าขายอย่างละบาท เรียนมัธยม ก๋วยเตี๋ยว ฮิตคัก เที่ยงมานี่เข้าคิวเป็นแถว ร้านก๋วยเตี๋ยว สั่วสิได้กิน ยาว แถวยาวค่ะ ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้น ตำบักหุ่ง อาหารเบสิกเนาะ โรงเรียน เรียนมัธยมเนี่ย ตำบักหุ่งมีขาย 3 บาทกับ 5 บาท ลางมื้อก็เข้ากัน คนละ 5 บาท 5 บาท ซื้อแล้วมานั่งกินจุ่มกัน ห่อข้าวไปแต่บ้าน อากาศหนาวๆ พี่น้องช่วงนั้น มื้อนี้ 5 องศา แต่ว่าบ่ลม แต่มืดครึ้มมืดมื้อ เข้าอาทิตย์ที่ 3 แล้วค่ะ ที่มันครึ้มอยู่เนี่ย บ่ทันเห็นแดดเลยนะ ภาวนาว่าแม่ไหย่น้อยไปสต็อกโฮล์มสิบ่หนาว หนาวมันหนาวแน่แหละ ขออย่างเดียวฝนจะตก น่าจะเดินทางไปสต็อกโฮล์มนะคะ วันพุธ ยามมื้อเช้า โดยรถเมล์นะคะ ตั๋วรถเมล์จองแล้วเรียบร้อย ใกล้แล้ว มื้ออื่นก็จะอยู่บ้าน พักผ่อนร่างกายให้แข็งแรงเต็มที่ วันพุธก็เดินทางแต่เช้า ออกจากนี่ 7 โมง 3 7 โมง 55นะ รถเมล์ออกจากเมืองบ้านแม่น้อยไป 7 โมง 55นั่งรถประมาณ3 ชั่วโมง ก็สิไปฮอดสต็อกโฮล์มประมาณเที่ยงนะคะ เนี่ยก็สิพากันเบิ่งก่อนอาจสิแวะกินข้าวก่อนแล้วจั่งสิไปสถานทูตนะคะ ไปเพื่อ ไปลงนามนะคะ แล้วก็จะอยู่ต่อยาวเลย จนถึง ทุ่มหนึ่งนะคะ เอ้ย6 โมง 6 โมงแลง6 โมงแลงหรือทุ่มหนึ่งเนี่ยแม่น้อยลืมอ่านหมายกำหนดการของสถานทูตเราลืม เพื่อจะอยู่ร่วมพิธีก่อน จากนั้นก็เดินทางกลับย่างจากสถานทูตมาที่สถานีรถนะคะ เพื่อที่จะนั่งรถกลับมาบ้านเจ้าของ รถออกจากสต็อกโฮล์ม3 ทุ่มมาฮอดบ้านก็น่าจะ6 ทุ่มนะคะ เตรียมการก็คือใส่เสื้อไปสองตัวกันหนาวเราบ่รู้ว่าอากาศมันจะเป็นจั่งใดเอาแน่นอนบ่ได้ขออย่างเดียวฝนจะตกให้ก็คงต้องเอารองเท้าไปเปลี่ยน เพราะว่า หลังจากลงนามเสร็จช่วงบ่ายพวกแม่น้อยกับแม่ปู่ก็สิพากันย่างในเมืองก่อน หาชมเมืองเก่าเมืองหยังท่าฆ่าเวลานะคะ ต้องเข้าใจนะคะว่าไปเราต้องไปรออีก6 โมงแลงหรือทุ่มหนึ่งนี่แหละเขาเริ่มงาน ดังนั้นช่วงระยะเวลาที่รอนี่เราก็ต้องไปเฮ็ดอิหยังรอหรือบ่ซั้นก็ต้องไปย่างหาอิหยังรอมันไปรอหม้องเดียวบ่ได้แต่ด้วยความตั้งใจและหมายมั่นปั้นมือที่จะไปแล้วนะคะเพราะว่าฝนสิตกแต่สิออกก็ไปอยากมีส่วนร่วมในครั้งหนึ่งและครั้งเดียวในชีวิตด้วยมีส่วนร่วมในการสำนึกเนาะแม่น้อยก็จะไปมีความตั้งใจแล้วมื้ออื่นก็เฮ็ดตัวให้นอนเต็มที่อะค่ะเพราะมันหลายชั่วโมงอยู่ จ้ะ เดี๋ยว มื้อวันพุธ อิหยังจั่งใดก็สินำมาบอกเล่าพี่น้องอีกเหมือนเดิมนะคะ ว่าจะไปไสเฮ็ดจั่งใด ไปไสแล้วฮอดไสแล้วนะคะ ก็จะรายงานพี่น้องให้เป็นช่วงๆ ช่วงใดที่มีเน็ต ช่วงใดบ่มีเน็ตก็ต้องทำใจนะคะ เพราะโทรศัพท์แม่น้อยมันรวน มันใช้เน็ตในโทรศัพท์บ่ค่อยได้ดีปานใด แต่ถ้าตรงใดที่มีไวไฟก็สิอัพให้เลย ถ้าบ่มีก็สิรออัพอยู่ในรถขากลับ เบิ่งก่อน จะพยายาม ในการไปครั้งนี้นะคะ จุดมุ่งหมายและจุดประสงค์หลักของแม่น้อยคือ ไปลงนามถวาย ไปลงนาม แล้วก็รอเข้าพิธี ส่วนที่เหลือนั่น เวลาที่มันว่างแม่น้อยก็จะไปหาถ่ายนั่นนี่มาไว้ให้เบิ่งนะคะ ต้องเข้าใจเนาะว่าเฮาได้ไปแล้ว เพราะว่าจากบ้านแม่น้อยไปเมืองหลวงก็ 200 กว่าโลนะคะ 200 กว่ากิโลโดยประมาณ Hur mycket från här till Stockholm 220, tror du?
Ja.
220 ประมาณนี้นะคะ 220 โลโดยประมาณ เมื่อไปแล้วก็ช่วงที่เวลาเฮารอมันก็ธรรมดาเนาะ บ่ว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน มื้อนี้แม่จะขอไปเรียนก่อนนะคะ แล้วก็มื้ออื่นก็คงสิ ถ้าบ่มีตารางเรียนก็ดีไป เพราะว่าอยากพักผ่อนเต็มที่ แล้ววันพุธจั่งใดถึงมีตารางเรียนแม่น้อยก็ลาก็ขาด เพราะว่าตารางเรียนแม่น้อยมันยังบ่นิ่ง ยังบ่ตรงตัว ยังบ่อิหยัง แต่ว่าถึงวันพุธมีเรียนก็ขาด บ่สน เพราะว่าบัตรอิหยังก็ได้ซื้อไว้แล้ว ครั้งหนึ่งในชีวิต จะต้องไปให้ได้นะคะ หนึ่งความรัก หนึ่งปรารถนาดีค่ะ ด้วยรักจากใจนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ